ต้มยำนะครับ ต้มยำปลาช่อนครับ เห็นไหมครับ เนื้อปลาช่อน ไข่ปลาช่อน น่าทานไหมครับ ปลาช่อนสดๆ ไข่เยอะๆ เครื่องเคียงก็มีไม่มากครับ วันนี้ไม่มีพริกแดงนะครับ ก็เลยใช้พริกเขียวแทนนะครับ อาจจะไม่ค่อยเผ็ดนะครับ เห็นเนื้อปลาช่อนครับ น่าทานครับ ครับ น้ำร้อนเดือดแล้วใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ต้มกินพอประมาณ นะครับ พวกพริกข่าตะไคร้นะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำร้อนๆ ครับ ครับ วันนี้เราจะมาทำผักกาดดองทานกันนะครับ หรือกิมจิบ้านเรานะครับ ถ้าเป็นของเกาหลีก็เขาก็เรียกกิมจิ ถ้าเป็นของคนไทยก็จะผักกาดดอง
ส้มผัก
ผักส้มนะครับ ทำกินง่ายๆ ครับ ประหยัด ไม่ต้องไปซื้อเขากินครับ ง่ายๆ ครับ
ลงทุน 40 บาท
นะ
ลงทุน 40 บาท
ลงทุนทั้งสิ้น 40 บาทครับ ก็จะขยำ ใส่อะไรบ้างนะ
เกลืออย่างเดียว
ใส่เกลืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็
กะหล่ำปี
เกลือ กะหล่ำปี เครื่องปรุงล่ะ มีอะไรบ้างนะ มีเกลือ
เกลืออย่างเดียว
เกลืออย่างเดียวครับ ล้างๆ ขยำขยำ ทำง่ายครับ ทำกินเอง ผักดอง ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นผงชูรสครับ ใส่เยอะอร่อยครับ <laughs> ใส่น้อยก็ไม่ค่อยอร่อย ร้อนๆ เลยครับ ใส่ปลาช่อนลงไปเลยนะครับ หัวปลาครับ ปลาช่อนสดๆ ครับ
กินไม่ได้ มันไม่ใช่ของหมา ใส่ข้าว
ปลาเยอะมากเลยครับ
พอ แค่เราน้ำหนักมันนี่
เห็นไหมครับ เยอะไหมครับ เต็มหม้อเต็มคำเลยครับ ปิดฝาหม้อก่อนครับ ครับนี่ก็คือส้มผักดองนะครับ หรือกิมจิบ้านเรานะครับ <laughs> น่าทานไหมครับ ก็ตอนเช้าก็จะเอาน้ำซาวข้าวเทใส่นะครับ ก็ประมาณตอน เอาน้ำซาวข้าวเทใส่ตอนเช้าก็ตอนเย็นก็ทานได้แล้วครับ น่าทานนะครับ ทำกินเองง่ายๆครับ ไม่ต้องเปลืองตังค์
พี่บอกไม่ต้อง
น่าทานไหมครับ
ไม่เอา ให้เอาติดไว้หน้าเขาติดไว้หน้าห้องเครื่องมือเลย
สีสันจัดจ้านเลยครับเนี่ย วันนี้มันไม่มีเห็ดฟางนะครับ ก็จะใช้เห็ดนางรมหลวงนะครับ ก็ น่าทานนะครับ
แล้วใคร
ต้มยำปลาช่อน สีสันน่าอร่อยนะครับ อันนี้เราไม่ใช้
ว่าใครซื้อ
พริกเผานะครับแต่เราจะใช้พริกแห้งนะครับพริกแห้งสีแดงแล้วก็มาต้มนะครับ
ไม่
ต้มแล้วก็มาโขลกเอานะครับ
เพราะว่าพี่สั่งในนั้นไว้ว่าเงินพันนั้น
เพราะส่วนมาก จะไม่ค่อยใช้พริกเผากันครับ
ให้
เพราะมันจะเป็นกลิ่นนะครับ
ซื้ออะไรให้ ใคร
สีสัน
ให้พี่นัทเก็บไว้เฉยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเบิกคนเดียวตอนแรก
แซ่บครับ
พี่บอกว่าจะให้คุณประเทศ